สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับจอห์น Rider นะครับ ก็ สำหรับเช้านี้จะพาพี่ๆนะ มายามหนูกันนะครับ ตอนเช้า นี่มากับพรานสมนึกที่อยู่ นู่นนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันสำหรับเช้านี้เราจะได้ ตัวให้น้าๆได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ไปครับ มาครับมาลุ้นกัน หมายตรงนี้ก็จะดักข้างสระนะครับ แล้วก็ ไปด้านล่างโน้นนะครับ ดักตรงร่อง ไม่โดน ก็มีแต่หมายเก่าเขานะครับ ซ้ำใหม่เดิมๆ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป เป็นคลิปของสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็หมดฤดูล่าหนูกันแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปเลยนะครับ หมดแล้วครับ หมดฤดูล่าหนู ก็ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีที่ดักแล้วนะครับ สำหรับปีนี้ ก็เริ่มเข้า หน้าร้อนแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับหมายนี้ไม่มีตัว เดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งหมายนะครับ ว่าจะได้แต้มกันหรือเปล่าสำหรับเช้านี้ ลุยครับ ไม่มีแล้วนะครับ หนู เริ่มไม่มีตัวแล้ว นี่ป่าอ้อยเขาก็ตัดกันหมดแล้วนะครับ ส่วนผมจะดักตั้งแต่นี่เลยนะครับนี่หมายสีขาวๆนี่ครับหมายกระดาษ แล้วก็ ถึงข้างหน้านี้นะครับ ตามร่องนี้ เหลือประมาณ10 กว่าหลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลย มาครับมาลุ้นพร้อมกันครับ ก็ผมจะดักนี่ครับประมาณนี้ ประมาณเมตรกว่านะครับดักใกล้ๆกันเลยเรียงไปเลยนะครับ จนถึงนู่นเลยครับ เอ้า แกนข้าวโพด อยู่ ดูครับดูแกนข้าวโพด ไหนครับสาวออกมาหน่อย โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยตัวแรกครับ นะ นี่ครับ ตัวแรก มันมานครับมันมาน ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันแต้มต่อไปครับ เหลือตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ก็จะโดนหรือเปล่านะครับสำหรับหมายนี้ เอ้ากลับหายครับ กลับหายครับ โอ้นี่ครับเรียบร้อยครับ ดูครับนะ เพิ่งจะยังไม่ตายเลยนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อนครับออกมาก่อน นี่ครับโอ้โหตัวนี้ ไฟก็สวยๆครับตัวนี้ครับตัวใหญ่เลยครับ หนูครับ นี่มาแล้วแต้มที่สอง เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะครับเพราะว่ามาคนเดียวด้วยครับสำหรับเช้านี้นะครับ นี่ครับ จัดมาแล้วครับ2แต้มครับ สุดครับหมันสุด ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกครับเมื่อกี้โดนหลังนี้นะครับ เหลือหลังนี้ ขอวางก่อน นี่ครับข้างใน เอ้า กลับหายอีกแล้วครับนะ กลับหายอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ดึงมาก่อนครับดึงมาก่อน ติด อะไรไม่รู้นะครับ โอ้เรียบร้อยอีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกแล้ว มาแล้วครับนี่ หนูเล็ก แต้มที่3ครับนะจัดมาแล้วติดกันเลยนะครับ3แต้ม โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับกับสูตร หัวเชื้อจอห์น Rider นะครับ ก็ ผมก็จะเลิกดักแล้วนะครับก็จะปิดคลิปวันนี้เลยนะครับ ก็หัวเชื้อก็ยังมีขายต่อนะครับ ขายต่อเรื่อยๆนะครับ ก็แถวๆบ้าน พี่ๆนะน่าจะมีที่ดักกันอยู่นะครับเพราะว่าแถวบ้านผมก็ เริ่มไม่มีที่ดักแล้วครับเริ่มหมดฤดู ล่าหนูกันแล้วนะครับ มาลุ้นหลังนี้กันครับ โหหลังนี้ไม่โดนครับ ก็ เป็นไหน ที่เขาวางกองข้าวนะครับแล้วก็เขายิงกัน วางกองข้าวแล้วก็ยิงนะครับ โอ้โหแต้มนี้ลั่นนะครับ กลับลั่นแต่ไม่โดนนะครับ มันลุ้นกันอีกจะหมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวอีกแค่ หนึ่งหลังหรือสองหลังนี่แหละนะครับ หลังนี้ก็ไม่โดน เพราะว่า เป็นหมายแบบ ไม่หมายเด็ดครับหมายไม่เด็ด นี่ครับดูเขา เนี่ยกองข้าวเขาจะวางกองข้าวนะครับดูครับ หมดแล้วนะครับเหลือหนึ่งหลัง เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าหลังนี้จะโดนหรือเปล่า เรียบร้อยไม่โดน นี่ทางก็โอเคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสรุปผลงานกันก่อนนะครับ โอเคครับมาหน้ามาสรุปผลงานกันนะครับ ก็สำหรับเช้านี้นะครับนี่ จัดมาแล้วครับ3 แต้มนะครับมานะ ก็โดยหัวเชื้อตัวนี้เลยนะครับ หัวเชื้อจอห์น Rider นะครับนี่ ครับ ก็ผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปดักหนูปีนี้ ก็สำหรับเช้านี้ครับก็จัดมา3 แต้มนะครับ ถือว่าปิดคลิปพอดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็ ขอฝากพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมและคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ คลิปปีหน้านะครับ สวัสดีครับ